ไม่เห็นหรอกเนาะ นี่ เฮ้ยไม่เห็นกูไม่เห็นกูเออเจ็บเจ็บฟรีเจ็บฟรีโอ้โหมียามด้วย อย่ามายุ่งกับกูนะยาม เล่นแบบให้มันรู้ตัว เนาะ อืม อืม อืมอันนี้บอกไปอย่ายุ่ง มา อืม มันเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร อะไรอะไรโอ้ผักก่อนกินผักก่อนค่อยกล้าสู้ขึ้นมาหน่อย มึงมึงมึง เจอฟ้าผ่ากู เอ้ยเอ้ยยิงนิ่งดิ เออเออเจ็บเจ็บ เดี๋ยวมันมีตัวอะไรมาแทรกแซง อืมกูนอนหน้าด้านๆอย่างเงี้ยเทพปะล่ะ เออเออฟ้าผ่า นี่กูเล่นแผนสกปรก หวังว่าเรื่องมันจะไม่หิวนะ เฮ้ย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 อะไรอะไรทำไมตัวกูขยับได้ ถ้าผมเข้าใกล้นี่ผมมีสิทธิ์ตายไหมเนี่ยอย่าหิวเลือดนะมึงอย่าหิวนะมันหิวเหรอ ถ้าอยู่ห่างมันมีสิทธิ์หิวเว้ย มา เอาดิ มึงเอาดิ เฮ้ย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  อ่าเอาโอ้โหโอ้ยโอ้ยมึงมามึงมามึงมา มามึงมา มามึงมาดิชาร์จพลังอืมอืมเอ้ยแม่งไอ้ ว้ายเอ้ยเอ้ยเอาไปมึงเอากูไปไหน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  อย่าอย่ายุ่งกู อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เฮ้ยอะไรวะกับดักระเบิด โอ้โหมึงหลบได้ไงวะ อืมอืมอืม มากูไม่ได้หนีมึงไปไหน อืมอืมอืมใช้ฟ้าผ่า โอ้โหไฟไหม้กูเกลียดไฟ โอ้ย ความจริงความจริงผมชอบไฟนะแต่เวลาไฟไหม้กูเกลียดไฟ อ่ะกูหนีลูกน้องมาได้แล้ว มารายต่อไปเป็นมึง กินผลไม้หิว กินดีทำไมมันเลือดไม่เพิ่มเลยวะ เออนี่เลือดเต็มเลยเป็นไงมึง มาเลือดเต็มแล้วกูก็ห้าวเอา เอาขึ้นไปข้างบน นี่นี่ฟ้าผ่าเลยมึงขึ้นไปทำไม นี่นี่ อะไรเนี่ยกูติดอะไรเนี่ย ทำอะไรกู ออกไป กูติด ทำอะไรให้กูติดฮะเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรอืมโอ้ย มันกระโดดเก่งเหลือเกินนะ อืม นี่นี่กูมีเกาะกูมีสปอนเซอร์ เออผมลืมบอกนะเกาะ เออ ผมมีผมมีผ้าคลุมเออ เออบอกบอกแค่นี้แหละ <laughs> มีผ้าคลุมได้มาจากลิงนี่ กูรีวิวสิ่ง <laughs> กูรีวิวสิ่งของที่กูได้มาต่อหน้าพวกมึงเลยเป็นไงกูกูหยามมาก กูได้ชุดเกราะมาจากเด็กเด็ก เด็กคนหนึ่งที่มึงไม่เห็นค่าหรอก มึงตายแน่ กูได้รับการสนับสนุนจากเด็กคนนั้น ทำให้มึงเอ้ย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 ตายมึงตาย เฮ้อ ขนปีกพญาฮะ กูได้อะไรบ้างเนี่ย เมล็ดพันธุ์ต้นศักดิ์สิทธิ์ปลูกหลุมดินโตเป็นต้นศักดิ์สิทธิ์สีทองเติบโตในเฉพาะที่กว้างต้องอยู่ต่ำๆแล้วก็ต้องกว้างด้วยไม่สามารถหล่อเลี้ยงด้วยปุ๋ยสกปรก <laughs> ก็คือมึงจะบอกว่า ไอ้ขี้ก้อนนั้นไม่สามารถดูแลได้นะเอ้ยไม่ใช่ดูแลเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่สามารถทำให้มันโตเร็วอะต้นไม้หายากด้วยนะ อืมต่อไปขนปีกพญานาคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้กูฆ่าพญานาคไม่ใช่เหรอ เอ้ยกูฆ่าพญานกไม่ใช่เหรอเป็นพญานาคซะแล้วเฮ้ยสามารถคราฟเป็นปีกเทพเจ้างู โอเค โอ้ได้รับจากมันเท่านั้นเลยนะ ได้รับอะไรอีกได้รับไอ้นี่เนาะเออได้รับสายฟ้า ซึ่งกูก็มีมัน <laughs> กูก็มีอยู่แล้วนะมีอีกก็ไม่เป็นไรเออเอ้ยเอ้ยคาถาคาถา เฮ้ยกูขอนะกูขอกูขออยากได้อยากได้อยากได้สายฟ้าหรือเปล่าขอสายฟ้าเยอะเลย มันก็ไม่มี อืมอ้าวคาถากากากทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้ฮะ ออกมาจากตรงนี้ดิของมึงจะร่วงลงลาวาเนี่ย โอ้ยกูบอกให้มึงขยับ อืมมึง มึงไม่คิดจะมาหากูเลยใช่ไหมอ่ะไหนๆอาวุธมึงก็กากละตายไปก็ไม่มีอะไรหรอกตายไปซะ นั่นก็โดดโลดเต้นอยู่นั่นแหละแม่งเออ อุ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ก็ร่วงลงมา อันนี้ ที เอ็น ที นี่หว่า เก็บไว้บ้านแล้วกันอันนี้อันนี้คราฟเองได้ไม่ได้ง้อที่นี่หรอก ขึ้นยังไงวะเนี่ย อ่ะ อันนี้คือ เดี๋ยวนะ เอ๊ฮะแท่นบูชาเครื่องวางสังเวยช่องว่าง ใช้อำพันเหรอ อันนี้ล่ะ แท่นบูชาอันนี้ใช้ผนึกใช้ต่างกันด้วยเอ้าได้มาเฉยเลยได้มาจากไหนวะ <laughs> เอ้า กูทำอะไรลงไป แท่นบูชาถูกใช้ไปแล้ว อะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันมันเกิดได้เรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยพวกเนี้ย น่าจะเกิดที่นี่เรื่อยๆเลย มันเกิดเรื่อยๆมันก็ถูกกูฆ่าเรื่อยๆอ่ะ หรือว่ามันสปอนมันอีกรอบได้วะเออแล้วก็สู้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะเนี่ยเอออย่างงี้ก็ดีแต่ก่อนอื่นเลย ขอ <coughs> ขอปล้นของหน่อยแล้วกัน มีอันนี้อะไร ที่ยิงเหรอ เออเจ๋งดีเว้ยเอออุปกรณ์ยิง ทำไมกูสนใจลูกธนูมึงมากกว่า <laughs> เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเนี่ย ใต้ดินไหมเออมันมีใต้ดินอ่ะ เดี๋ยวๆลองลองหาใต้ดินก่อนไหม มึงอะไรเนี่ยเฮ้ย มึงอืมกูยังไม่ทันได้ใช้เลยตายหาซะแล้วอันนี้อะไรวะ มันยังไงเนี่ย มีไว้ตกแต่งเฉยๆมั้งมาเรามาดูของข้างในกัน มีอะไรบ้างเนาะนี่มัน <laughs> ที่เก่ากูนี่หว่าอ๋อเออน่าจะขึ้นตรงนั้นแหละไอ้ตรงวนๆอ่ะบันไดวน อืม ถ้ามันจะขึ้นยากขนาดนี้ เอ้ย มันมีหนามด้วยนะ เฮ้ย มีกล่อง อ่ะ โอ้ เฮ้ย โอ้ ได้ถังด้วย อ่ะ กล่องไหนเปิดแล้วก็ทุบทิ้งเลย จะได้เอาไปใช้ที่บ้านด้วย แล้วก็จะได้รู้ว่ากล่องนั้นถูกเปิดยัง <coughs> เสียงกูเป็นไร เฮ้ย นั่นมันอะไรวะเนี่ย ใครมันมาปลูกดอกไม้นี่ รักดอกไม้กันมากใช่ไหมเนี่ย โอ้ย มันสูงเกินไปแล้ว เฮ้ย นี่ไงถึงละ ก็เดินอุดลาวาก่อน ไหนข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย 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 มี มันจะสำคัญเว้ย เออ เหมือน มันกับดักระเบิดปะเนี่ย มัน มันเป็นแท่งเหยียบอะไรเนี่ย อืม เอาออกก่อน เอาออกก่อน <laughs> อันตราย ออกไปให้หมดเลย แท่งเหยียบอะไรเนี่ย เดี๋ยวแม่งตุ้มขึ้นมานี่กูฮาเลย มา มาดูของกัน ใช้ขุดได้ไหม เออ ขุดได้ แร่อะไรวะ โอ้ย เกือบร่วง แท่งทองสแตน เอ้ย นี่ไง เอาไว้ทำดาบกูนี่แหละ เออ ข้างใต้มันจะมีลาวาอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ลองเช็คดูก่อน ไม่มี เออ ไม่มีแล้วไป อันต่อไปแร่อะไรวะ <laughs> มีระเบิดจริงๆด้วยแม่งกูว่าแล้ว มา ไหนๆก็มี กลับบ้านด้วยแล้วกัน เฮ้ย ผม ผมขุดตรงนี้ไม่หมดเหรอ อุ้ยดีแต่กูไม่เหยียบ เอ่อ แร่ดวงดาวอะไรอ่ะ มันเกี่ยวกับดวงดาวเหรอ พลังงานดาว เอ่อ เราต้องเอาไป เอาไปหลอมก่อน เราถึงจะรู้ว่ามันทำอะไรได้ ตอนนี้เราต้องไปฐาน เอ้ย อ๋อ ตาฝาด ตาฝาดไม่มีอะไร เฮ้ย อืม เออ เดี๋ยว ตั้งแคมป์ก่อน เอาของไว้ตรงนี้แล้วกัน เอา นี่นี่เก็บให้หมดเลยพวกผักอะไรพวกเนี้ย โอเค เราจะเก็บของประมาณนี้ ไป ไปกันต่อ เอาจริงๆนะ <laughs> เกลียดทางมันมากเลยเนี่ย เฮ้ย ใครมันออกแบบวะ เฮ้ย อือหือ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ อืม แค่นี้ไม่เจ็บหรอก เออ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ งั้นก็ค่อยๆไต่ไปแล้วกัน เอ้ย ถึงไหม ไม่ถึงเว้ย อืม ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร อะไรวะเนี่ย <laughs> เอ้ย ไม่เข้าใจเว้ย แต่ละอย่าง อืม อุด อุดแม่งเลย เฮ้ย โอ้โห แม่งกูติดไฟได้ไงวะ เข้าใกล้เกินหรือเปล่า อืม ต้องใช้สว่านด้วยนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ เฮ้ย ทำไมดินกูเป็นอย่างงี้วะ <laughs> สีมันแห้งๆไงไม่รู้ ว่าแต่มันคืออะไรอะ อ๋อ บล็อกยอม อ๋อ เหมือนเป็นพวกขนแกะอะไรประมาณเนี้ย ถ้าขุดลงไปใต้นี้มันมีระเบิดหรือเปล่า ไม่มีเนาะ โอเค แร่เดิม เก็บมาเยอะก็ดี ไม่ยิ่งหายากอยู่ อันนั้นน่าจะ น่าจะไม่มีวันดับ อืม กูว่าแล้ว เฮ้ย ว้าว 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 อย่านะ บล็อกไฟลุกโชน โอเค บล็อกอะไรก็ช่างเถอะ แต่เมื่อกี้มึงเหลี่ยมมากเลย มึงวางอะไรอย่างเงี้ยน่ะ มีกับดักไหมเนาะ มีอะไรวะเนี่ย โอ้ เออ ลองไปตรงกลางดูดิ มันต้อง มันต้องขึ้นข้างบนกว่านี้เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ ตรงนี้มีทางด้วย เดี๋ยวนะ อะไรวะ มึงเอาอะไรมาขวางเต็มไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย ออกไป ต้องทุบเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย ลูกแก้วนี่หว่า ลูกแก้วกู ขอคืนได้ไหม อ้าว อ้าว ก็ไม่มีอะไร แล้วใครมาไว้วะเนี่ย ของก็ไม่มี โอเค ของก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เฮ้ย เดี๋ยว เราสามารถใช้ดาบทำอย่างนี้ได้ไหมวะ เปี้ยง เออ ได้ โอเค เออ เดินทางสะดวกขึ้นมาหน่อย <laughs> ของแต่ละอย่างมีแล้ว เช็คกับดักระเบิดก่อน เฮ้ย แตงกวา ยังไงอยากได้มานานแล้ว นี่ มองแวบแรกก็รู้แล้วว่าเป็นแตงกวาแม่ง เขียวอย่างนั้นอะ อืม ของมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ เฮ้ย มันจะมีของไว้ข้างล่าง